สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินอีกแล้วนะคะ สำหรับ ลาวพัฒนานะคะ รอบของวันที่สามที่ผ่านมาเนาะก็ เลขเด่นที่ม่อนคิดว่าจะต้องมาเนาะก็เข้าจริงๆเนาะเข้าข้างบนข้างล่างเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูของรอบของวันที่หกนี้เนาะว่าจะมีเลขอะไรเข้าบ้างนะคะ โอเคค่ะ ลาวพัฒนานะคะ เด่นงวดนี้ เด่นงวดนี้นะคะ ชอบหก กับห้าเนาะหกห้าก็ หกห้า หกสอง หกเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเก้า เก้าแปด เจ็ดแปด หนึ่งสาม เจ็ดสามนะคะเจ็ดสาม งวดนี้นะคะก็จะตรงกับวันที่หก เดือนห้าเนาะ หกเจ็ด โอเคค่ะสำหรับ ลาวพัฒนานะคะก็เลขก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้คือเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะก็ลองดูนะคะว่าเลขที่เราชอบแล้วมาบวกกับเลขที่ม่อนคิดออกมาเนี่ยมันจะคือกันไหมเนาะลองจับดูนะคะเพื่อนๆสำหรับ หวยลาววันนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามานะคะ ก็ม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้กับม่อนกับน้องเงินในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ